ดีค่ะ พบกับพระเครื่องมั่งมี อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้มีพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันมากมายกันเลยนะคะ ที่รายการละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้เลยที่ช่องทางนี้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด ค่ะ สามารถโทรเข้ามาหรือแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป อี พี ต่อไปของน้องในราคาแบ่งปันแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านรายการที่หนึ่งกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ น้องขออนุญาตซูมหน่อยพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งของเรานะคะพี่ๆ เป็นกุมารเงินกุมารทองนะคะ อันนี้เลี่ยมไปอยู่ในกรอบนะ มีน้ำมันด้วยนะพี่ๆนะ รายการนี้ก็เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ สนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองได้เลย รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ เป็นง่างตาแดงนะคะ นี่เป็นเป็นง่างองค์เล็กตาแดงนะ แล้วก็มีน้ำมันอย่างนี้ด้วยนะ อยู่ด้านในกรอบแบบนี้เลยค่ะ สวยงามค่ะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะ สนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะ รายการหมายเลขสองค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ไปพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยรายการที่สองค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะพี่ๆ เป็นเต่าของหลวงปู่ศุกร์นะ เป็นเต่าของหลวงปู่ศุกร์นะคะ ถ้าพูดผิดพลาดยังไงต้องขออภัยนะพี่นะ ลองรับชมกันดูได้เลย รายการนี้รายการที่สามค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะพี่ๆ เป็นพระพุทธชินราชรายการที่สี่นะคะ รายการนี้เลยค่ะ นี่ค่อนข้างเก่าเลยนะพี่นะ รายการนี้รายการที่สี่นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าค่ะพี่ๆ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะ รายการที่ห้าเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้าค่ะ สนใจถูกใจยังไงก็โทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะพี่นะ รายการนี้รายการที่ห้านะคะ นี่เลยนะพี่นะ รายการต่อไปกันเลยค่ะ จะเป็นรายการที่หกค่ะ หลวงปู่เผือกนะคะ เป็นพระผงค่ะพี่ค่ะ เป็นพระเนื้อผงเนาะ รายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะ เป็นหลวงปู่เผือกค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆ เป็นรูปหล่อนะคะ อันนี้หลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจนะพี่นะ ลองรับชมดูนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่แปด ขุนแผนของหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่รายการที่แปดค่ะ พี่ๆรับชมดูได้เลยนะ ด้านหน้าด้านหลังนะ สนใจยังไงก็จับจองกันเข้ามาได้เลย รายการนี้รายการที่แปดนะคะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ พี่ๆเป็นตะกรุดของหลวงพ่อใจนะคะ รายการที่เก้าเป็นดอกเล็กๆแบบนี้นะพี่ๆนะนี่เลยค่ะ ก็เป็นรายการหมายเลขเก้านะคะ ถูกใจรายการไหนโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นนะพี่ๆนะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะ พระยอดธงนะคะ อันนี้ไปพร้อมกล่องตลับให้สวยงาม เดี๋ยวเอาด้านในให้รับชมนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่สิบค่ะ นี่เป็นองค์เล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นพระยอดธงองค์เล็กๆนะพี่นะ อ่า รายการที่สิบนะคะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นแหวนของหลวงพ่อโตนะคะ รายการนี้นะเป็นแหวนหลวงพ่อโตค่ะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่ขารายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ นี่ตรงด้านบนนี้นะ จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ สวยงามนะพี่นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตารายการที่สิบสอง น่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะ เป็นงานแกะนะคะ แล้วก็ปิดทองลงรักเรียบร้อยเลยนะพี่นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆนี่เก่าๆเลยค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลยนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบสามค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบสามน่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ ก็ลองรับชมกันดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไง สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลย อันนี้ภาพมันไม่โฟกัส เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวนะพี่ๆนะ ถ้าภาพไม่โฟกัสยังไงขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆ อ่า รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ ด้านหลังเป็นหลังพัดยศใหญ่นะคะ ไปพร้อมเลี่ยมกรอบนะพี่ๆนะ รายการนี้เลยค่ะ เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ บางทีภาพมันอาจจะไม่โฟกัสสักเท่าไหร่นะพี่นะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการนี้รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สิบห้า เป็นสิงห์สามขวัญนะคะ ไม่ทราบเกจินะ อันนี้เป็นเนื้อมีน้ำหนักนะพี่นะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ พระผงสุพรรณนะคะ รายการที่สิบหก เรียมกรอบไปให้อย่างสวยงามเลยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบหกนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระมเหสวนนะคะ สองหน้าสองด้านค่ะ รายการที่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะพี่ๆ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพระปุเงินนะพี่นะ เป็นเนื้อปุเงินไม่ทราบเกจินะคะ ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ ให้พี่ลองรับชมดูนะคะ รายการนี้รายการที่สิบแปด เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ถ้าไม่โฟกัสยังไงต้องขออภัยนะพี่ๆนะ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆ รายการที่สิบเก้า เลี่ยมอยู่ในกรอบนะคะ รายการนี้นะ รายการที่สิบเก้านะคะ พี่ๆ ไปพร้อมเลี่ยมกรอบสวยงามแบบนี้เลยค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆ เป็นรูปหล่ออันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่สุขหรือเปล่านะ น้องไม่แน่ใจนะคะ รายการนี้พี่ๆลองรับชมพิจารณาดูนะ เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆ เป็นรูปหล่อนะคะ เลี่ยมอยู่ในกรอบรายการที่ยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆ เป็นรายการที่ อ่า ยี่สิบเอ็ดนะคะ ปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีรายการที่ยี่สิบเอ็ด ไปพร้อมถุงเก่าๆนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบเกจินะคะพี่ๆ รายการที่ยี่สิบสอง เก่าๆเลยพี่ๆรับชมดูนะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อพิมพ์เก่าๆค่ะ เป็นรายการหมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่ออี่วัดสัตหีบนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ เลี่ยมไปให้พร้อมกรอบนะคะ กรอบพลาสติกหนาๆนะ ปีสองห้าศูนย์สี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รับชมดูนะคะ ถูกใจรายการไหนแจ้งหมายเลขรายการและ อี พี เข้ามาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะพี่ๆ เป็นพระชัยนะคะ เป็นพระชัยนาคปกนะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบหก รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะพี่ๆ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรายการที่ ยี่สิบเก้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สามสิบ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ รายการที่ สามสิบ พี่ๆ เลี่ยมไปพร้อมกรอบนะคะ รายการนี้นะ รายการที่ สามสิบ บางทีมันกล้องมันไม่โฟกัสน้องต้องขออภัยนะพี่ๆนะ รายการต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบสอง ค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อพระ เอ่อ หลวงพ่อวิมูลนะ นี่เลยเป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ รายการต่อไปรายการที่ สามสิบสาม ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะคะ รายการที่ สามสิบสาม รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นชินราชใบเสมานะ มีห่วงไปให้ด้วยนะ รายการที่ สามสิบสี่ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เดี๋ยวนะมันไม่โฟกัส เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ น้องก็พยายามนะพี่นะมัน ทำไมไม่โฟกัสไม่แน่ใจเลยนะพี่นะ อ่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบห้าละกันนะคะ นี่เลยพี่ๆขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้านะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ปีหนึ่งเจ็ด รายการที่สามสิบห้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบหกค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่สามสิบหก รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ด พระปิดตาค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ด ไม่ทราบเกจินะพี่นะ ดูเก่าๆค่ะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สามสิบแปด หลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้วค่ะ พระเนื้อผง รายการที่สามสิบแปด รายการต่อไปกันเลยค่ะ จะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ วัดประดู่ฉิมพี รายการที่สามสิบเก้า นี่ด้านหลังเป็นหลังพัดนะ รายการที่สามสิบเก้าค่ะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่สิบ อันนี้เป็น หนุมานหลวงปู่ทิม เดี๋ยวน้องเอาด้านในให้รับชมนะคะ ไปพร้อมกล่องแบบนี้นะ รายการนี้รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่สี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีด้วยนะ รายการที่สี่สิบนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ เหรียญหลวงปู่ดู่นะคะ รายการนี้นะ รายการที่สี่สิบเอ็ด วัดสแกนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สี่สิบสองค่ะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมค่ะเหรียญแปดรอบเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เลี่ยมกรอบไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสองค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสาม เป็นพระเนื้อชินนะพี่นะรายการที่สี่สิบสาม ชินราชเนื้อชินนะคะเก่าๆค่ะเลี่ยมไปพร้อมกรอบ เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพระเชียงแสนนะคะ รายการที่สี่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบห้า อันนี้เป็นพระพุทธนะคะพระพุทธเนาะ องค์เล็กๆนะพี่นะรายการที่สี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบหกค่ะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะนี่ไม่แน่ใจว่าแกะมาจากอะไรนะเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะ น่าจะเป็นปีงูนะ น้องเอ่อเรียกไม่ถูกนะพี่นะเป็นรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบหกนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นเท่าแก่ฤาษีนะ รายการที่สี่สิบเจ็ด ค่อนข้างหนักแล้วก็เก่านะคะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบแปด อันนี้เป็นเหมือนพระซุ้มกอพี่แต่ไม่ใช่เนื้อดินนะ เป็นรายการที่สี่สิบแปดค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะถ้าสนใจถูกใจรายการไหนนะ รายการนี้รายการที่สี่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเก้าค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่รายการที่สี่สิบเก้ารายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ห้าสิบค่ะ อ่าน่าจะเป็นอุปคุตนาคปกนะคะรายการนี้ เป็นรายการที่ห้าสิบ รายการที่ห้าสิบนะพี่ๆ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ เป็นพระร่วงนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ด องค์เล็กๆนะพี่นะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ รายการที่ห้าสิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ๆ นี่รายการที่ห้าสิบสองนะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะ ขออภัยหากมีเสียงรบกวนนะคะพี่ขาก็นี่เลยเป็นรายการที่ห้าสิบสองค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบสามค่ะ เป็นองค์ท้าวเวสนะคะ นี่เป็นเนื้อชินนะพี่นะเก่าๆเลยรายการที่ห้าสิบสาม ท้าวเวสสุวรรณเนื้อชินรายการที่ห้าสิบสามนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ห้าสิบสี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ รายการที่ห้าสิบสี่ค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบห้าค่ะ เป็นองค์พระสมเด็จนะคะ นี่ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะ เนื้อหนักๆนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบห้า รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบหกค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์นะคะ รายการที่ห้าสิบหก รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะคะ รายการที่ห้าสิบเจ็ด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินขี่ช้างแบบนี้เลยนะ รายการหมายเลขที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าสิบแปดค่ะพี่ๆ นี่เป็นเหรียญหล่อแบบนี้เลย รายการที่ห้าสิบแปด เก่าๆนะคะพี่ค่ะ รายการที่ห้าสิบแปดนะ ถูกใจยังไงก็โทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบแปด รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ ไปพร้อมรูปภาพรูปถ่ายกรอบแบบนี้เลยนะ เป็นรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ นี่เป็นด้านหลังนะ รายการที่ห้าสิบเก้าค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่หกสิบค่ะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ พระร่วงรางปืนรายการที่หกสิบรายการสุดท้าย เลี่ยมกรอบไปให้เรียบร้อยเลยนะพี่นะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการนี้รายการที่หกสิบนะคะ สนใจถูกใจยังไงนะคะ พี่ๆช่องทางการติดต่อนี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด นะคะ สามารถโทรเข้ามาค่ะ หรือแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีของน้องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป อี พี ต่อๆไปค่ะพี่ๆ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ และพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ